แม่บอกว่าสาเหตุหนึ่งที่แม่จะคอยบอกเพโซว่าเพโซควรจะเลือกแบบนี้นะ ว่าเพโซควรจะทำแบบนี้นะ นั่นก็เพราะว่ากลัวเพโซจะเลือกสิ่งที่ผิดผิดครับและถ้าผลลัพธ์มันออกมาไม่ดี เดี๋ยวเพโซจะยอมรับกับความผิดหวังนั้นไม่ได้ แม่ก็เลยเป็นคนเลือกให้ โดยที่บางครั้ง อาจจะไม่ตรงในสิ่งที่เพโซต้องการก็ได้ ก็เลยจะมีการผิดใจกันบ้างในบางเรื่องครับแต่พอเวลาผ่านไปเพโซโตขึ้น เริ่มเป็นตัวของตัวเอง มีความมั่นคงและหนักแน่น ในการอยากได้บางสิ่งมากขึ้น แม่ก็เริ่มยอมและเริ่มถอยออกมาครับเปลี่ยนเป็นสนับสนุนในสิ่งที่เพโซเลือกอย่างเต็มที่ ถ้าเพโซเลือกแล้ว แล้วก็มั่นใจว่าสิ่งนั้นดีแล้ว แม่ก็จะให้ทำต่อไป บางสิ่งบางอย่างมันเปลี่ยนแปลงได้เพราะเราแสดงให้แม่เห็นด้วยครับ ว่าเราอะโตขึ้นแค่ไหน อีกอย่างหนึ่งการได้คุยกันกับครอบครัวสำคัญ ถ้าเราไม่ได้คุยกันเพโซก็จะไม่รู้ความหมายสิ่งที่แม่เลือกให้ทุกอย่าง แต่ในตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างก็คลี่คลายแล้ว เลยเปลี่ยนเป็นการแนะนำและซักถามกันมากขึ้นเพโซอยากทำแบบนี้ดีไหมครับแม่ ถ้าเพโซเลือกแบบนี้น่าจะมีปัญหาอะไรตามมาไหม มันก็ทำให้เพโซตัดสินใจง่าย เพราะมีมุมมองใหม่ๆ ของแม่ที่มองอะไรกว้างมากกว่าเพโซเสมอทำให้เพโซตั้งรับได้ ถ้าเพโซจะเลือกอะไรแบบนี้และอาจจะมีผลตามมาแบบนี้ด้วย เป็นการคิดให้กว้างมากขึ้นครับเพื่อนๆทุกคนก็เหมือนกันนะ ลองถามหาเหตุผลก่อน ถ้าพ่อกับแม่บอกให้เราทำอะไรในสิ่งที่ไม่ตรงใจเรา เพราะมันอาจจะมีเหตุและผลซ่อนอยู่เสมอ ใช้ความเข้าใจคุยกันนะครับ